รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
เข้าสมาธิกันหมดเลยเข้ายาน เอ๊ มือมีหรือแบบนี้ นั่นนั่นดูไอ้กุมาร นั่นไปโผล่ทางโน้นได้ยังไง เอ้ย เอาพอเถอะไอ้กุมารยังเป็นสองอีก
อะไรอ่ะ
อ้าวไอ้แรมแหมวันนี้ลมอะไรหอบไปมาที่ตำหนักของพระแม่เทวีเนี่ย โอ้โหว่าอย่างกับนักมวยเลยเว้ย กะนอกยกไหนล่ะ โอ้ยพอเถอะ
ไหว้สาไหว้สา
จ้า ลุงอย่าบอกใครนะที่ผมมาวันนี้เมื่อคืนนะผมฝัน
ทำไมอ่ะ ยังไง
ว่างูมารัดตัวก็เลยอยากมาหาเจ้าแม่ให้แม่ตีเป็นเลขให้หน่อย
ไอ้งูมารัดตัวน่ะมันเกี่ยวกับความรัก
เจ้าแม่โอ้โหนี่เปิดแอร์ซะแรงเลยเจ้าแม่จะหนาวไหมเนี่ยนั่งสั่นมือหงิกมืองอไปหมดเนี่ย ฮะไม่บอกก็ไม่สั่นนะเจ้าแม่เนี่ย
คงหนาวอ่ะสงสัยคงหนาว
หนาวเหรอเจ้าแม่จ๋า
ไม่ได้หนาว
ทำไมอ่ะ
โทรศัพท์แม่สายเข้า
เอา โอ้โห
ลุงจืดรับสาย
สวัสดีครับสวัสดีครับครับอ๋อโอ้ท่านชูชกเหรอ อ๋อจะมาทรงจะมาประทับร่างในร่างของพระแม่เหรอ โอ้ได้ได้ได้เพราะสัวเจ๋งเขาก็รออยู่เหมือนกันคิว แต่รู้สึกว่าโอ้โหจะนานหน่อยนะ ประมาณสิ้นปีแหละ โอเคสเวลเดลโอเคสเวลเดล
ฮะ
นี่ภาษาเทพ
สเวเดล
โอ
ใช่เป็นภาษาเทพ
เทพ้
ลุงจืด โอ้โหเดี๋ยวนี้เจ้าแม่ฮอตฮิตขนาดนี้เลยเหรอถึงขนาดชูชกโทรมาสัวเจ๋ง
โอ้โห เองเจียมาหมดอ่ะ
เฮ่งเจียบจะมาประทับร่างเจ้าแม่โอ้โหสุดๆเลยเจ้าแม่จ้า
ช่วงนี้เจ้าแม่อินเทรนก็เรียกว่าเป็นเน็ตไอดอล
โอ้ยสุดยอดสุดยอดจริงๆเลย
เป็นเน็ตไอดอล
ไหว้สาไหว้สา
ไหว้สาไหว้จะ เอานิดแล้ว อะไรอะลุงจืด
กุมารชี้นิ้ว โอ้ยนี่ทำบุญง่าย เอาแป้งมาแปะเอาทองมาปิดรวยกันอื้อเลย
เฮ้ยจริงป่ะเนี่ย
อ้าวไม่จริงจะบอกทำไม
โอ้ผมอยากถวายอะถวายทอง
อ้าวก็เนี่ยนาเครื่องถวายอยู่ที่ฐานนั้นพอดีเลย
โอ้ชุดนี้เลยเหรอ
ชุดนี้เลย
จ้า
เจ้าแม่ชุดนี้เท่าไหร่เนี่ยเจ้าแม่
98,000 98,000นี่พูดเป็นเล่น
อ๋อเอาพูดทุกพูดไม่เล่นสิ
เท่าไหร่เนี่ยเจ้าแม่
895
อ๋อ895 เอ๊ะเป็นเลขมงคลใช่ไหม
แต่ไม่
ค่ะ
ชุดนี้ชุดเล็กชุดใหญ่เจ้าแม่
ชุดนี้ชุดเล็กจ้ะ
ชุดเล็กเท่าไหร่ และชุดใหญ่
895 896 896
ต่างกันบาทเดียวเอาชุดนี้แล้วกัน โอเค ไม่ต้องพูดจะไม่ต้องพูดยืนนิ่งไปก่อน อย่าพึ่ง
โอ้ยมันอึดอัดยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
อึดอัดเยอะเลยวันๆเนี่ย
เอาไปแจ็คไหมจ๊ะ
เดี๋ยวผมถวายเงินให้เจ้าแม่ก่อนนะ
ไม่ไฟแจ็คได้คิดต่างหากด้วยไม่งั้นไม่มีไฟก็จุดอะไรไม่
ใช่
เอ้า
ได้
ถ้าเอาไปแจ็คคิดต่างหาก
โอ้ฮะ
1,900จ้ะ
1,900 อันใหญ่1,900และอันเล็กอ่ะ
จ้ะ 1,800
ต่างกัน100 เดียว
อันใหญ่อันเล็กหมดหรืออันใหญ่
ยังไม่ได้ถาม
แม่บอกแม่บอก
ได้เอาอันนี้ด้วย
เอารวมเลยแม่รวมเลย
รวมหมดเท่าไหร่เอาคิดง่ายๆเจ้าแม่รวมเลย
เป็นชุดขายเป็นชุดใช่ไหม
ชุดนี้เท่าไหร่ชุดนี้
465 บาท
ไหนมึงลดรู
พูดแล้วนะ
ค่ะ
ป
ทั้งหมดแล้วไปพูดราคาเยอะๆผมก็งงเลยดิ
เอาพูดสั้นๆ 465 แถมกาแฟด้วยแถมกาแฟ
เอาโทรศัพท์ไหมโทรศัพท์
ว้าวกาแฟด้วยเหรอ
กาแฟเชิญยิ้ม
ไป
แล้วนี่ภาษาอังกฤษเขียนว่า
แม่อ่านไม่ออกนะแม่อ่านไม่ออกนะ
โคบิว
อ่านออกก็อ่านสิ อร่อย
นี่นะค่าของนะฮะใส่ไว้ไหนฮะ
จ้ะ ใส่ไว้ในอกแม่
เฮ้ย ผมล้วงลึกนะเจ้าแม่นะผมกลัวแบงค์มันปลิวนะ
เอาวางไว้วางเอาให้ฉันก็ได้เดี๋ยวฉันไปเสียบที่อกเอง
ไม่ต้องกลัวหรอก
จ้า
โอ
อันนี้ค่า
้
พูดแล้วนะพูดแล้วนะ
ของนะ
พูดแล้วต้องทำนะ
จะมาถือสาอะไรคำพูดคนแก่
ผมทำบุญค่าของเนี่ย500แล้วก็ให้ทำบุญเจ้าแม่อีก500แล้วกัน
เป็นพัน
ใจบุญ
ช่วงนี้ทำไมพกตังค์เยอะจังอะ
ทำบุญเยอะ
โอ้ทำบุญเยอะ
หาตัวเองทำบุญ
ทำไมไม่เอาตังค์ที่พกไปไถ่ทองเอามาใส่ก่อนนะ
อ้าวไม่มีทองแล้วเหรอ
ไม่มีนะ
เรื่องนี้ไม่พูด
<laughs> โอ้ก็เลยได้พกเงินเยอะ
ยิ่งทักอยู่มึงไม่เห็นแล้วกูติดกระดุมทั้งหมดเลยเนี่ย ตาไวเห็นอยู่เนี่ย ปิดยันลูกกระเดือกแล้วเนี่ย
ก็เห็นไม่ได้ใส่อาทิตย์กว่าแล้ว
โอ้โห
ไม่ได้ใส่อยู่ที่บ้านเอามึงเขาคุยตอบโต้กับผมได้เหรอเนี่ย
เอ้ยกุมารพูดไม่ได้
ได้
เป็นร่างทรง
อ่ะเดี๋ยวผมทาแป้งก่อนแล้วกันเนาะ
ทาจ้ะ
อือหือ
เออ
เฮ้ยทำไมมันออกน้อยอะแม่มันไม่ออกมือเลย
เอา
แป้งหมดเหรอ
เฮ้ยไอ้หนุ่มกลับข้างสิ
อืม
อะ
ไม่ต้องเขย่าแล้วเต็มตัวหมดแล้ว
โอ้ โอเคเอานี้
พอแล้วพอแล้ว
ลงอันนี้ก่อน
สาธุ
ลงแป้งลงแป้ง
อืม
ถูต่อไปก็ ทองใช่ไหมแม่
ทองเอาทองไว้แปะเอาแป้งไว้แปะทองไว้ปิด
ติดทองจ้ะติดทอง
ติดจะไหมจ๋าเฮงเฮง
ถ้าไม่ติดบอกแม่นะ
ต้องติดให้ครบนะ
ติดจะไหมจ๋า 3 แผ่นนะซ้ายขวาใช่ไหม
22 แผ่น
ฮะ
22 แผ่น
เอาสักสามก็พอสามก็พอ
ติดให้ครบติดให้ครบ
เออ เออโอ้ย
อ่ะมันหลุดอะลูก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแปะอีก
หรือก็แปะใหม่
อันนี้ที่อำเรื่องทองเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่เติมทอง ช้าช้าช้าอันนี้แหละ
เอ้ย เออติดเลยนั่นติดเลย
ดูเลย
ดอกไม้พวงมาลัยไหว้สา
สาธุ
จ้า จ้า
จุดธูปจุดเทียน
ขอทูบด้วยนะแม่นะ
ขอขมงขอขมา
จ้า
กุมารเขาชอบน้ำตาเทียนนะลูก
จ้าจ้า
แม่รู้ได้ไงอ่ะ
เจ้าแม่รู้
รู้แม่สนิทกัน
กับน้ำตาเทียนเนี่ยนะ
โอ้
ธูปปักไว้ลูกปักไว้สา
เดี๋ยวให้หนูติดก่อนขออะไรเขาให้หมดเลยใช่ป่ะ
ขออะไรได้ทุกอย่าง
ขอบ้าน
ขอบ้านได้บ้าน
ขอรถ
ได้รถ
ขอเมีย
ได้เมีย
ได้ทุกอย่าง
จ้ะ
ได้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งติดละ
มีคาถาท่องคาถาด้วย
อืม
มันไปเข้าไอ้คนจุดนะ
มาบางนี้หน่อยดีกว่า มันตีมาหาผม
โอ้ย อืม
เดี๋ยวได้
โอ้ยไอ้คนจุดนะโอ้ย
โอ้
นิ่ง
ปานา ปานาแซบตา ปานาแซบตา
ฮะ
ปานาแซบตา
อะไร
แสบตา
แม่เขาบอกเขาแสบตา
ใช่จ้ะก็เอาธูปเข้าตาเขาจ้ะ
ปักแล้วกันเนาะ
ปักไว้
ได้
อย่างนี้ได้
จุดเทียนลูกจุดเทียน
อุ้ย
ลูกปักไม่ดีอ่ะปักให้ดีสิ
แง่ เสื้อมันติดง่าย เอาตู้ปักดิ เอาตู้ปัก
ปักไว้
เออขอเข้ามาแล้ว
คนไหนที่มาที่นี่อย่าลบหลู่เด็ดขาดถ้าลบหลู่ถือว่าผิดตอนนี้เป็นยังไงกับเมียเนี่ย
ฮะ
ตอนนี้มีเป็นยังไงกับเมียบ้าง
รู้ทางใน
ก็บางทีเวลามันไม่ตรงกันบางทีก็ผมกลับก่อนเขากลับที่หลังเขากลับที่หลังผมกลับก่อนไม่ค่อยเจอกันเท่าไหร่
แล้วพอเรากลับก่อนเขาโกรธไหม
กลับก่อนไม่โกรธเดี๋ยวเขาก็ดี
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยอะไร อะไรอะไร ไฟไหม้กุมาร ก็ยืนห่างๆเลยสิ
โอ้แล้วก็มาปักตะไคร้เชียว
ยืนห่างๆไป
แล้วลมก็แรงด้วย
ถอยไปนู้นเลย
อยู่ใกล้แม่
ไฟแรงลูกไฟแรงอ่านเลยไหมอยู่ใกล้แม่ปุ๊บไฟติดปั๊บ
เป็นคนรุ่นใหม่
พัดลม
คนรุ่นใหม่
แล้วยังไงอ่ะ
ต่อไปนี้ลูกก็คงจะปังปุริเย
อะไรปังปุริเย
ปังปุริเยอันดับหนึ่งนะเมื่อวันนะลูกนะ
ปังปุริเยแปลว่าอะไร
ปังไม่ต้องพูด แม่จะให้พรเจ้านะขอให้เจ้าไปสู่ภพภูมิที่ดีสู่ภพภูมิที่ดีนะลูกนะ
ยังไม่ตาย ไอ้คำแบบนี้ต้องใช้กับคนตาย
แม่ขอโทษแม่ขอขมาลูกท่องตามแม่นะลูกรับว่าแผ่นานะ ปังปุริเย
แผ่นา
สีปังกัมปุย
แผ่นา
เปพาลามาตา
แผ่นา
อสัมมากัมบาเล
แผ่นาแผ่นา
เซโปซัมปิ
ตรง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 
ตุงปังกะละเย
กลับแล้วนะ
เฮ้ย
ให้ผมทำอะไรเนี่ย
ตัว
อะไร
นั่งลง ว่าอะไรล่ะลูก
ฉันไหว้สาด้วยเจ้าค่ะคืออย่างนี้เจ้าค่ะคืออีฉันน่ะสงสัยผัวฉันเนี่ยมันจะมีชู้เจ้าค่ะ
เจ้าแม่เจ้าแม่
เดี๋ยวให้เจ้าแม่ก็ทำพิธีเรียบร้อยก่อน
กิจกรรมเยอะจริงนะ
หนักไปทางกิจกรรม นี่แม่ทำอะไรอะลุง
แม่รู้แม่เห็น แม่รู้ผัวเจ้ามีปัญหากับเจ้าใช่ไหม
คือผัวฉันเนี่ยสงสัยว่ามันจะมีชู้เจ้าค่ะ
นี่จะไปพูดไปเล่นไปเปล่าเลยไม่จริงเลยไม่จริงเลย
เห็นไหม ข้ารู้ข้าเห็น เจ้าจะแก้ตัวอย่างไร
โอ้โหถ้าแบบนี้นะมันก็ต้องแก้ตัวเป็นเพลงแล้วล่ะดนตรีมา ดวงชีวันโกรธเคืองพี่เรื่องอะไรจ๊ะ
มาทำไมออกไปให้ไกลดีกว่า
อรไทยพี่มีผิดใดเล่านา
อย่ามาพูดจาออกไปออกไปให้ไกลตัวฉัน
ให้เจอพอดีหวัดดีครับพี่จดหมาย
ขอบคุณมากครับ
อะไรอ่ะ
คุณเป็นใครแหลมแหลมใช่ไหม
แหลมครับ
แหลมไม่ต้องมายุ่งกับครอบครัวผม
อ๋อรู้จักกันรู้จักกันเลย
เคยได้ยินเพลงนี้
อ๋อ
อยู่ข้างบ้านผม
อ๋อไอ้แหลม
แป๊บนึงนะ
เอาไปแล้ว
ปั๊มปั๊มปั๊ม
กุมาร
ชอบเหรอลูก
เหงาเหงา
ไม่ต้องเลยไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลย
เปลี่ยนเรื่อง
ยอมรับมาว่ามีชู้
ก็บอกว่าไม่มี
เน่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 จะให้แม่ช่วยอะไรบอกมา
แม่ช่วยไปเอาไอ้ข้างๆจมูกออกได้ไหมล่ะ
อ๋อไฮไลท์จมูก
ฮะ
ไฮไลท์
มันเป็น character แม่
นี่เจ้าแม่อะไรอะครับ
แม่คือพระมหาเทวีเจ้าวันนี้แม่รู้ทุกคนรู้แม่รู้ว่าอยากให้แม่ช่วยแต่จะบอกว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ ถึงมือแม่ แม่จะให้ลูกน้อยของแม่มาช่วยพวกเจ้าเอง ซิมฮา ซิมฮา
อะไร
มานั่งตรงนี้สิไอ
อ๋อมันเป็นภาษาเทพ
อาแก อาแก
อะไร
มาแซ่ ฮะ
ตานี่
ฮะ
นั่งตรงนี้
ซาตีนทั้งคู่ซาตีน
ฮะ
ส้น แม่
ช่วยหน่อยเถอะค่ะเจ้าแม่
ช่วยอะไร
ได้
ต้องเลย
แล้วกุมารนี่ก็ช่วยอะไรได้
กุมารได้ช่วยได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรเดี๋ยวแม่จะลงอักขระให้เขาก่อน
อ๋อ
จัดการ
ได้
ใครอะ
ลุงมิง
ลุงจืดโห
ลุงจืดจัดการเลยทำพิธี
ทำอะไรลุง
ได้ จะให้เขาบอกไงต้องการอะไรถามอะไรได้หมด
โอ้เหมือนกับวิญญาณอับดุลอย่างนั้นเหรอ
ใช่
โอ้
ต้องทำให้เขาหมดความรู้สึกก่อน
เสก
แล้วเขา
หมดความรู้สึกเคยเรียกอะไรก็ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินแล้วก็เขาจะทำนายไปด้วยที่เขาไม่รู้ตัว
กุมารทองกุมารทอง
ไม่ได้ยิน
ไม่รู้สึกเลย
ไม่รู้สึก
กุมารทอง นั่นรู้สึก
ทำไมเราจะปิดไม่มีความรู้สึก หมดความรู้สึกแล้ว
มาร
ไม่ดี
มารทอง
ไม่มีแล้ว
มารทอง เฮ้ยกุมาร
ไม่ได้
หมด
นิ่งเลยอะ
ห
ถามอะไรเขาก็ตอบได้เหรอ
ได้หมด
นี่เขายังอ๋อจะคุมผ้าอีก
ต้องคุมผ้า
กุมารทอง
ไปหักนิ้วเขาทำไมแล้ว
นี่
ไม่ได้ระวัง
คุณก็อย่าขี้สงสัยมาก
อย่าลบหลู่ลูกค้าไปหักนิ้วลูกค้า
มันไม่รู้สึกไม่ใช่เหรอ
นี่เล่นหักนิ้ว
หมุนเลยหมุนเลย
คลุมเลย
เฮ้ยคุมแล้วเขาจะรู้เหรอ
จะแม่นมากจะแม่นมาก
ถามอะไรตอบได้เลยเหรอ
อ้าวกุมารเอ้ย ตามมา
ตามแล้ว
มายัง
มาแล้ว
ชายรู้จัก
รู้จัก
หญิงรู้จัก
รู้จัก
กุมารเอ้ย
เอ้ย
ตามมา
ตามแล้ว
มายัง
มาแล้ว
กุมารเอ้ย
เอ้ย
กุมาร
โอ้ยอยู่ใกล้ๆจะเรียกทำไมนี่
เรียกอะไรนักหนา
เรียกมันจะเดินเข้าทุ่ง
นี่ฉันจะถามกุมารทองนะ
กุมารทองคือเป็นกุมารเขาเรียกอะไรนะชี้เหรอ
กุมารชี้
กุมารชี้
เหรอ
ชี้
ให้ขาดออก
อ๋อ
ให้ขาดออก
กุมาร
ให้ขาดอ
อ๋อเป็นภาษาอะไรวะ
ดึงผ้าออก
ดึงผ้าแล้วจะเปลี่ยนหน้าไหม
ดึงมาแล้วเขาจะชี้ได้ใช่ไหม
ดึงผ้าแล้วเขาจะเปลี่ยนหน้าป่ะ
นี่เข้าล่างแล้วกุมาร ใครเป็นชู้กับเกิกพล
เล่นตลกเดาใจยาก
ใคร
ลูก นี่แม่ไม่เคยเป็นชู้กับใคร
เฮ้ยอะไรเธอ
นี่เจ้าแม่ฉันอยากให้รู้นะว่าเป็นชู้กับผัวฉันนะ
พูดยังไงฉันอยากให้รู้นะพูดอะไร
อยากให้ฉันรู้ คนมันโมโห
หุบปากแม่ไม่เคยเป็นชู้กับใครเอาดีๆลูก
อ้าวตอบมาคนไหนคือชู้
ตายแล้วนี่ นี่แกชอบไม้ป่าเดียวกันเหรอฮะ
จะบ้าเหรือไม่ชอบแนวนี้พูดอะไรของเธอเนี่ยฮะ
ไม่ต้องมาพูด
นั่งดี
ๆอ้าวแล้วใครเราเป็นชู้กับไอ้แหลม เอา ไปล้วงในคอหน่อยไหมกุมาร
จะมาปักมันนะนี่กุมารบ้าตายแล้วแต่พระคุณบุญช่วยขนาดเราแอบไปนะพี่แหลมดูสิมันยังรู้อีกเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะมึงเดี๋ยว เบาอะไรเล่าก็มันรู้มันเปิดโปงเราหมดแล้วนี่
โอ้ยแม่ไม้เจ้าแม่ช่วยว่าใครเป็นชู้กับฉันที่แท้แกไก่แหลมนี่เองแล้วบอกไม่มีอะไรแต่ทำไมกอดกันกลมฮะรัดกิน
ไม่รู้เรื่องฉันไม่รู้เรื่อง
ใช้ชนยิงชั่วตาย
ไปเลย
จะแทงมึงได้ไง แทงมึงได้ไง อะไร
มาดอซาออกไปออกไป
นะ
ฉันไม่รู้เรื่องฉันไม่รู้เรื่อง
ยึดมอเตอร์ไซค์แล้วแจกเครื่องทำมาหากินให้มัน
อย่าครับคุณนาย
อย่านะครับคุณนาย
ผมไม่ขับมอเตอร์ไซค์ครับผมทำอะไรครับเนี่ย
เนี่ย อะไรขำอะไร
ขำขัน
เฮ้ย
อ้าวไอ้นี่
เดี๋ยวต้องจับน้ำหนักก่อน โอ้โห10 บาท
อุ้ย10 บาทเดี๋ยวนี้เส้นนิดเดียวเนาะ
ไม่ทั้งเส้นเนี่ยซื้อมา10 บาท
ผมให้
นี่คนละใบเลยคนละใบ
เอาไป
ไม่ทำไม
เอาไปขอทานไง